ใคร I love บะหมี่หมูแดงเหมือนเมย์บ้างเวลาไปกินข้างนอกบะหมี่หมูแดงไม่ค่อยถูกใจเมย์เท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมาทำกินเองซะเลยวันนี้เมย์เลือกใช้ผงหมักหมูแดงของชายสี่บะหมี่เพิ่งรู้เลยว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเขาไม่ได้ขายแค่บะหมี่นะทุกคนเขายังมีวัตถุดิบสำเร็จรูปด้วยวันนี้ที่เมย์เลือกใช้เป็นผงหมักหมูแดงค่ะรสของเขาจะหวานเค็มลงตัวรสชาติกลมกล่อมอร่อยหอมงาคั่วแถมละลายน้ำได้ง่ายด้วย
แต่ วัน วัน เกี๊ยว แต่ วันนะ
ส่วนที่เมย์มาใช้ในวันนี้คือส่วนสันในจากหมักจนได้ที่แล้วเมย์จะนำมาต้มในกระทะเติมน้ำราดลงไปใช้ไฟกลางในการต้มแล้วคอยพลิกเขากลับด้านแบบนี้นี้กลิ่นหมูแดงคือหอมไปทั่วทั้งครัวเลยนี้หมูแดงของเราก็ได้ที่แล้วสีสันสวยมากนั้นนำหมูแดงมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำได้เลยหมูแดงมีความฉ่ำมากจากนั้นมาเริ่มทำเกี๊ยวกันต่อเลยบะหมี่หมูแดงของเราต้องห้ามขาดเกี๊ยวยัดไส้ตรงกลางจากนั้นพับให้เป็นรูปแบบนี้
เติม ใช่ ตอน ตอน จาก หมู แม่ เลย
หรือใครจะพับเป็นรูปอื่นก็ได้ พับเกี๊ยวเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นให้นำเกี๊ยวลงไปลวก ถ้าเกี๊ยวสีใสและลอยขึ้นแบบนี้แสดงว่าสุกแล้วตักขึ้นได้เลย
เรามาลวกหมี่เหลืองกันต่อ
เส้นหมี่เหลืองไม่ต้องลวกนานนะเดี๋ยวเขาจะเละเอาเส้นกับเกี๊ยวเสร็จแล้วให้เรานำมาคลุกกับกระเทียมเจียวต่อเพื่อเส้นของเขาจะได้ไม่ติดกันแล้วก็หอมด้วยทำการจัดจานแล้ววางหมูแดงของเราลงไปเลยเติมกระเทียมเจียวลงไปด้วยเพื่อความหอมทำน้ำราดหมูแดงกันต่อเลยน้ำราดที่เมย์เลือกใช้ในวันนี้ก็มาจากชายสี่บะหมี่เกี๊ยวราดของเขาก็จะมาในรูปแบบผง
ลวก เติม มา น้ำ น้ำค่ะ
แค่เติมน้ำและคนๆให้เข้ากันแล้วนำไปเคี่ยวต่อในกระทะใช้ไฟกลางก็จะได้น้ำราดหมูแดงข้นๆแบบนี้เลยให้ทำการราดบนบะหมี่แบบนี้ของเราเลยทุกคนน่ากินมากนี้เมย์จะทำเมนูนี้สำเร็จไม่ได้เลยผงหมักหมูแดงกับน้ำราดหมูแดงของชายสี่บะหมี่เกี๊ยวแถมยังมีวัตถุดิบอื่นอีกด้วยเข้าไปดูได้ที่
กัน จากนั้น วัน ถ้าไม่ได้ แถว ไม่
TikTok Shop ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวได้เลย บ๊ายบายค่ะ